2 นาทีนะครับ2 นาที เอาอย่างนี้กติกา ว่าด้วย กติกาก่อนนะครับ หน่วยที่มาทั้งหมดเนี่ยนับได้อยู่ 24 หน่วย ฉะนั้นบางหน่วยมาคนเดียว มีพี่ๆจากหน่วยงานอื่นมาเนี่ยจะให้มาช่วยก็ไปปรึกษาเขานะครับ เลือกเอาว่าจะให้ใครมาช่วย ส่วนหน่วยที่มามีเพื่อนก็คุยกัน เพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือแบบนี้นะครับ ขอให้สรุป ถอดสาระสำคัญที่รองอธิการบดีฝ่ายบริหารคือ พระเทพอวรเมธีเนี่ยพูดเมื่อพิธีเปิดนะครับ เราเป็นคนฟังแต่ละคนฟังได้ยินอะไรบ้าง แล้วจับสาระประเด็นสำคัญอะไรได้บ้างเนี่ย มันไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ เราได้ยินอะไรแล้วเราเข้าใจว่าอย่างไร ถอดออกมา นำเสนอผ่านเครื่องมือ PowerPoint ที่เราเรียนมานะครับ จะใช้ ดีไซน์สไตล์แบบไหนตามที่เราเรียนมานะ ข้อจำกัดก็คือขอให้ไม่เกิน 5 สไลด์นะครับ <laughs> ไม่ต้องไปขยันทำเยอะ สไลด์เดียวก็ได้ แต่ห้ามเกิน คนที่ขยันทำก็อย่าไปทำเกิน จำนวนนะ ไม่เกิน 5 เวลานำเสนอไม่เกิน 2 นาทีนะครับ ออกมาไม่ต้องอารัมภบทมากก็บอกว่า ได้อะไรบ้าง แล้วก็นำเสนอผ่านสื่อออกมาภายใน 2 นาทีนะ 2 นาที ไม่เกิน 5 แผ่น เนื้อหาสุดแท้แต่ว่าท่านได้ยินอะไรบ้าง แล้วเข้าใจว่าอย่างไร ทำประดุจหนึ่งเสมือนกับว่าเราได้รับมอบหมายจากผู้บริหารของเราเนี่ย เดินทางมาที่นี่นะครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับ แล้วเราจะไปรายงานให้ผู้บริหารที่ส่วนงานเรา <coughs> ทราบเนี่ย เราจะรายงานให้ท่านทราบว่าอย่างไง เรามาฟังรองอธิการบดีบริหารพูดแล้วเนี่ย ได้ยินอะไรบ้าง จะกลับไปเล่าให้ผู้บริหารฟังว่าอะไรบ้าง นึกแบบนั้นครับ แล้วก็ ทำมันออกมา เสร็จแล้วในระหว่างที่เพื่อนนำเสนอ เราตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็ให้คะแนนเพื่อนด้วย เดี๋ยวมีกระดาษให้คะแนน หลังจากนั้น คะแนนจะมี 3 ช่อง เดี๋ยวเห็นแล้วก็จะรู้เองว่าควรจะให้อะไร แต่ละช่องคะแนนไม่เท่ากันนะครับ ว่า 1 2 3 เพราะฉะนั้นหลังจากเสร็จแล้วจะมีฝ่ายประมวลผล หน่วยไหนได้คะแนนที่สุดก็จะมี รีวอร์ดให้นิดหน่อยนะครับ เป็น แรงจูงใจเป็นผลรางวัล โอเคนะ เข้าใจไหมครับ พิมพ์มาจากที่อื่นก็ช่วยพี่สักกริน เอาเริ่มนะครับ หมดมีเวลา 30 นาทีนะ 4 โมงหมดเวลานะครับ ถ้าทุกคนทำเสร็จก่อนก็จะเริ่มก่อน นะครับ เวลาสร้างผลงาน 30 นาที เวลานำเสนอทั้งหมดรวมกันคอมเมนต์ 1 ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำเกินนี้ จะเสร็จก่อน 5 โมงแน่นอนครับ ในระหว่างนี้ก็ตามอัธยาศัย จะลุกจะเดินจะนั่งจะขีดจะเขียนเชิญเลยครับ เป็นเวลา การย่อยสลายและก็นำเสนอความรู้ที่ได้เรียนมานะครับ